สวัสดีครับผมวันนี้วันที่หนึ่งมิถุนายนปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับผมนะ วันนี้เนี่ยนะครับหลายท่านก็ติดตามความคืบหน้า สำหรับในเรื่องของโครงการเติมเงินดิจิตอลหนึ่งหมื่นบาทนะครับแล้วก็หลายท่าน ก็รับทราบและก็ชัดเจนสำหรับในเรื่องของการแจกเงินดิจิตอลหนึ่งหมื่นบาทผู้ใช้สิทธิ์ก็คือประชาชนเนี่ย คลังกำหนดชัดเจนนะครับว่าจะต้องใช้ในส่วนของนะครับเขตอำเภอ ที่อยู่ในทะเบียนบ้าน วันนี้นะครับผมทางด้านของคลังเนี่ยได้เผยสำหรับวิธี เกี่ยวกับนะครับใครที่อยู่บ้านไกลแล้วก็มีโอกาสกลับไปใช้สิทธิ์ยาก นะเราจะต้องดำเนินการ เปลี่ยนนะครับผมหรือเขาเรียกว่าดำเนินการย้ายทะเบียนบ้านก่อนจะถึงวันลงทะเบียนเนี่ยนะครับผมวันนี้นะมีวิธีการง่ายๆนะโดยใช้แอปพลิเคชันไทย ไอ ดี เกี่ยวกับการนะครับผมนะย้ายทะเบียนบ้าน เพื่อจะให้ได้ใช้สิทธิ์นะสำหรับเงินดิจิตอลหนึ่งหมื่นบาทนะวันนี้เดี๋ยวเรามาเช็คกันนะครับ เงินดิจิตอลหนึ่งหมื่นบาทคนบ้านไกลนะครับอยากใช้สิทธิ์ดิจิตอลวอลเล็ตต้องทำอย่างไร เมื่อคลังกำหนดไว้ชัดเจนแล้วว่าต้องย้ายทะเบียนบ้านก่อนวันลงทะเบียนนะครับ สำหรับในเรื่องของการเข้าร่วมโครงการขอเท้าความสักนิดหนึ่งนะครับก็จะแบ่งเป็นสองกลุ่มใหญ่ๆก็คือกลุ่มเก่าแล้วก็กลุ่มใหม่นะครับสำหรับกลุ่มเก่าเนี่ยนะครับที่ท่านเคยยืนยันตัวตน ก็ไม่ต้องเริ่มต้นยืนยันตัวตนซ้ำ ก็จะรอกดรับสิทธิ์เงินดิจิตอลหนึ่งหมื่นบาทนะครับผมนะผ่านแอปพลิเคชันทางรัฐ โดยรัฐบาลเนี่ยจะดึงฐานข้อมูลของรัฐเดิมที่เราเคยยืนยันตัวตนเนี่ยนะครับเข้าสู่ระบบใหม่เลยอ่ะนี่ก็เป็น สิ่งที่ยังเน้นย้ำอยู่นะครับ ส่วนกลุ่มใหม่ ที่ไม่เคยเข้าร่วมโครงการรัฐมาก่อน ก็จะต้องลงทะเบียนนะครับผมนะเงินดิจิตอลหมื่นบาท แล้วก็มีการยืนยันตัวตน ถึงจะได้รับสิทธิ์นะอ่ะไอ้ก็กลุ่มที่สองสำหรับกลุ่มใหม่นะครับส่วนการยืนยันตัวตนผู้มีสิทธิ์นะครับจะต้องดาวน์โหลดแอปพลิเคชันทางรัฐ เพื่อลงทะเบียนเข้าร่วมโครงการและยืนยันตัวตนโดยจะมีการตรวจสอบสิทธิ์ต่างๆ ทั้งบัญชีเงินฝากอายุรวมถึงรายได้ เมื่อผ่านการตรวจสอบแล้วก็จะเข้าสู่การกดยืนยันสิทธิ์เพื่อร่วมโครงการเติมเงินดิจิทัลวอลเล็ตนะครับอ่านี่ก็เป็น step นะครับสิ่งที่เน้นย้ำนะในเรื่องของการเตรียมพร้อมนะฮะก็คือในเรื่องของการดาวน์โหลดแอปพลิเคชันทางรัฐ ทีนี้เวลาดาวน์โหลดมาตามที่หลายท่านเนี่ยติดตั้งไว้แล้ว จะต้องมีการยืนยันตัวตนนะครับ ผมไม่ว่าจะผ่านบัตรประชาชนก็ดีนะครับ ผ่านทางระบบนะแอปพลิเคชันไทย ไอ ดี ก็ดี หรือช่องทางอื่นๆที่เขากำหนด ก็สามารถที่จะยืนยันนะครับ เกี่ยวกับการติดตั้งแอปพลิเคชันทางรัฐได้นะ อันนี้ก็แจ้งกันนะครับ หลักเกณฑ์นะครับ ก็จะต้องมีอายุ สิบหก ปีบริบูรณ์ ภายในวันที่ สามสิบ กันยายน ปี หกเจ็ด เงินฝากไม่เกิน ห้าแสน บาท นับเฉพาะเงินฝากสกุลบาทรวมกันทุกบัญชี ทั้งธนาคารพาณิชย์ ธนาคารเฉพาะกิจของรัฐ วงเล็บครับ บัญชีเงินฝากประจำ บัญชีเงินฝากออมทรัพย์ บัตรเงินฝาก ใบรับเงินฝาก เงินฝากกระแสรายวันนะครับ ไม่นับรวมฉลากออมทรัพย์ และสลากออมสินเป็นต้น นับยอดบัญชีเงินฝากตั้งแต่ สามสิบเอ็ด มีนาคม ปี หกเจ็ด ที่ผ่านมานะ ก็ผ่านมาเรียบร้อยแล้วนะ สำหรับในเรื่องของเงินฝากนะครับ เกณฑ์รายได้วัดจากฐานข้อมูลเงินได้ของกรมสรรพากร ณ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก สิ้นสุดไปแล้วเมื่อวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม ปี หกหก กำหนดว่าจะต้องไม่เกิน แปดแสนสี่หมื่น บาทนะครับ นี่ฮะ ก็แจ้งกันนะครับ แล้วก็ทวนให้กับทุกท่านได้รับทราบนะครับ สำหรับการใช้จ่ายนะครับ อันนี้แหละที่บอกว่าทางด้านของคลังเนี่ยได้กำหนดนะครับ ถ้าดูในส่วนของผู้ที่มีสิทธิ์ นั่นคือระหว่างประชาชนกับร้านค้า นี่คือขั้นตอนที่หนึ่ง จะมีการใช้จ่ายเชิงพื้นที่ในระดับอำเภอ วงเล็บ แปดร้อยเจ็ดสิบแปด อำเภอ การชำระเงินต้องเป็นแบบพบหน้านะฮะ ที่เรียกว่า face to face กำหนดให้จ่ายนะครับกับร้านค้าขนาดเล็กที่รวมถึงร้านค้าสะดวกซื้อขนาดเล็กด้วยนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยไฮไลท์สำคัญก็คือเป็นเชิงพื้นที่ในระดับอำเภอ เช็คนะครับตามที่อยู่ทะเบียนบ้านนะ ต่อมาครับร้านค้ากับร้านค้าก็จะต้องเป็นร้านค้าที่จะรับการใช้จ่ายจากประชาชนต้องเป็นร้านค้าขนาดเล็ก อันนี้เน้นย้ำใน step ที่หนึ่ง รวมถึงร้านสะดวกซื้อขนาดเล็กโดยไม่รวมห้างสรรพสินค้าห้างค้าปลีกค้าส่งขนาดใหญ่ระดับประเทศและก็ระดับท้องถิ่น ส่วนร้านค้าที่สามารถรับการใช้จ่ายจากร้านค้าไม่มีการกำหนดเงื่อนไขเชิงพื้นที่และก็ขนาดร้านค้านะครับ อ่า ก็ open เลยใน step ต่อมานะครับ เอาละวันนี้เรามาเจาะลึกกันนิดหนึ่งสำหรับเชิงพื้นที่ในระดับอำเภอ แน่นอนว่าหลายท่านอาจจะพลาดสิทธิ์ในกรณีที่คุณสมบัติผ่านต่างๆแล้ว แต่การใช้สิทธิ์เนี่ยดันนะครับผมนะให้ยึดนะพื้นที่อำเภอนะเป็นเขาเรียกว่าในทะเบียนบ้าน วันนี้เนี่ยวิธีการนะครับผมเบื้องต้นแล้วกันเนาะสำหรับในเรื่องของการย้ายทะเบียนบ้าน ผ่านแอปพลิเคชันไทย ไอ ดี ซึ่งก็เป็นวิถีที่น่าจะสะดวกแล้วก็ง่ายมากขึ้น ที่เราไม่ต้องเดินทางนะฮะไปนะครับเขาเรียกว่าพื้นที่จังหวัดนั้นๆนะครับ ท่านมีกระบวนการนะครับง่ายๆลองดูเป็นแนวทางและก็วิธีนะนะครับ สิ่งที่จะต้องทำเลยก็คือการดาวน์โหลดแอปพลิเคชันไทย ไอ ดี แล้วก็มายืนยันตัวตนให้สำเร็จเพียบพร้อมเรามาดู step และวิธีการครับก็คือเข้าไปที่แอปพลิเคชันไทย ไอ ดี นะแล้วก็เลือกขั้นตอนการให้บริการระยะที่หนึ่งนะครับผมนะหรืออาจจะกดที่เว็บไซต์นะครับนะอันนี้ก็ไปดาวน์โหลดนะครับลงทะเบียนต่างๆนะครับ เมื่อเราลงทะเบียนยืนยันตัวตนครั้งแรกเรียบร้อยใช่ไหมครับท่านก็สามารถที่จะเลือกนะครับการแจ้งย้ายที่อยู่อ่าอันนี้ก็จะเป็นหัวข้อที่เราจะดำเนินการเลือกนะครับเลือกฮะการแจ้งย้ายที่อยู่ เสร็จแล้วนะครับผมก็จะมากรอกเลขบัตรประจำตัวประชาชนของเจ้าบ้าน นะที่เราต้องการจะย้ายเข้าไปนะครับผมอันนี้ก็ต้องดูด้วยว่าเจ้าบ้านนะครับเขายินยอมหรือไม่อย่างไรอันนี้ก็สำคัญนะครับ เมื่อดำเนินการนะครับผมกรอกเลขบัตรประจำตัวประชาชนของเจ้าบ้านเรียบร้อยใช่ไหมครับอ่าสำคัญเนาะต้องระบุนะครับในเรื่องของบัตรประจำตัวประชาชน นะครับเจ้าของบ้านที่จะย้ายเข้าไปนะครับเสร็จแล้วครับจะส่งข้อความให้เจ้าบ้านทำการยืนยันตัวตนแล้วก็ให้นะครับผมนะความยินยอมอ่านะครับมันก็จะอัตโนมัติเลย นะแต่ว่าเจ้าบ้านเขาก็ต้องมีไทย ไอ ดี ด้วยนะเออนะครับผม เอส เอ็ม เอส ก็จะเด้งไปที่เจ้าบ้าน จะมีข้อความนะครับให้ทำการยืนยันตัวตนแล้วก็ให้ความยินยอมยืนยันส่งไปทางเจ้าบ้านอีกทีหนึ่งซึ่งก็จะมีเมสเสจแบบนี้เมื่อเจ้าบ้าน ยินยอมคำขอจะถูกส่งไปที่ยังนายทะเบียนของอำเภอหรือเขตที่แจ้งย้ายนะนะครับ นายทะเบียนเนี่ยก็จะดำเนินการอนุมัติแจ้งย้ายและแจ้งผลให้กับผู้ย้ายและเจ้าของบ้านได้รับทราบนี่นะฮะก็จะเป็นการอนุมัติเรียบร้อยนะครับอ่าอันนี้ก็สามารถที่จะดำเนินการได้ไม่กี่ขั้นตอนเองนะง่ายมากนะครับผมนะอันนี้ก็ต้องคุยกันระหว่างนะครับผมนะผู้ที่จะย้ายเข้าไป และก็ต้องพูดคุยกับในเรื่องของเจ้าบ้านสักนิดหนึ่งแล้วกันนะนะครับเนื่องจากก็จะได้มีการใช้สิทธิ์ในเชิงเขตพื้นที่อำเภอตรงนั้นตามเงื่อนไขที่เขากำหนดนะครับผมภาพประมาณนี้นะครับผมเอาละวันนี้ก็มาพูดคุยอัปเดตแล้วก็ทวนกันแล้วก็แนะนำวิธีการเผื่อเป็นแนวทางสำหรับใครที่ไม่สามารถที่จะ ดำเนินการนะครับผมนะกลับไปใช้ในเขตเชิงพื้นที่ระดับอำเภอได้ที่อยู่ในเพนบ้านเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าจะใช้สิทธิ์จริงๆก็ดำเนินการแบบนี้นะก็จะสะดวกมากขึ้นแต่ที่สำคัญก็จะต้องพูดคุยและก็ขออนุญาตกันนิดนึงสำหรับในเรื่องของเจ้าของบ้านที่เราจะดำเนินการนะครับย้ายเข้าไปเพื่อจะขอใช้สิทธิ์ในเขตอำเภอเชิงพื้นที่นั้นนะครับผมเอาละภาพประมาณนี้นะครับเดี๋ยวไงมีความคืบหน้าอื่นใดเพิ่มเติมเราก็จะนำมาอัปเดตแบ่งปันให้กับทุกท่านได้รับทราบอย่างเป็นระยะแน่นอนนะครับผมหรือท่านไหนมีคำถามอะไรครับผมหรือมีคำแนะนำพิมพ์มาแบ่งปันใต้คลิปได้ขอบพระคุณเป็นอย่างสูงเลยทีเดียวนะครับผมวันนี้ขอบคุณมากสำหรับการติดตามชมครับเดี๋ยวพบกันใหม่ในครั้งต่อไปวันนี้ขอให้ท่านโชคดีและมีความสุขนะครับสวัสดีครับ